สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับมื้อนี้พาพี่น้องมากินแกงเห็ดระโงกนะครับพี่น้องเคยกินบ่พี่น้องแกงเห็ดระโงกโลละ สาม สี่ ห้าร้อยพุ่นเด้แถวบ้านผมนะครับเป็นแกงเห็ดตามฤดูกาลนะครับบ่ได้มีกินง่ายๆนะครับพี่น้องแซ่บพร้อมนะครับมีเห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกขาวแล้วก็ ตำถั่วครับผมตำถั่วอ่าปลาแดกปลาร้าโหน่งๆแซ่บๆนะพี่น้อง ตาคู่นดเองนะครับผมสนใจสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณออเดอร์นะครับเปิดเปิดรับอ่าเปิดขายได้สี่มื้อออเดอร์เกือบสองร้อยกล่องนะครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเนาะอ่าเอาไปซิมแล้วก็ติชมได้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิได้ปรับปรุงนะครับเนาะว่าควรเพิ่มหยังบ่อิหยังบ่จั่งซี้นะ อืม ใส่ถาดใหญ่เลยครับ นึกออกแล้วลืมหยัง ลืมตำแจ่ว <laughs> จ้ำกับปลาแดกจ้ำกับตำบักแตงเอ๊ยตำบักถั่วอะ อืม พายุเข้าครับ ตกเบิดคืน ฝน แซ่บ ซด คำใหญ่ๆ มันสิ กรุบๆดีดีตั่วพี่น้อง อืม ยำตะไคร้ครับเมื่อกี้ พี่น้องคนอีสาน สิรู้จักดีนะครับ <laughs> เห็ดระโงกโอ้ ยำ <laughs> ยำพงแก้มเจ้าของ แซ่บหลายจนยำพงแก้มเจ้าของ เพิ่นเฮ็ดบ่ล่ะแม่ อืม เมื่อคืนนี่ แพ็คของฮอด ห้าทุ่มครับพี่น้อง <laughs> ย้านบ่ทันส่ง แพ็คสองคนกับแม่ อืม อืออืม คันได้ยำแล้วมัน ยำอีกเด้เพิ่น อืม <laughs> ยำแล้วเดี๋ยวใครอยู่บ่ถูกแรงคักแต่ว่ามันอึไว้ก่อนแล้ว คันแสบนี่แปลว่า แต่ว่าคันแสบนี่แปลว่าเลือดออก อืมอือฮึเห็นบ่ อืม มันหย่อนมาบ่ฮึ สุดยอดพี่น้อง เว้าเรื่องเห็ดนี่ เห็ดที่มักก็คือเห็ดระโงกนะครับ เห็ดระโงก เห็ดไข่ เห็ดเผาะ เอาง่ายง่ายเห็ดที่มันกินยากยากครับ เห็ดที่มัน ออกตามฤดูกาลนะ หากินยากยาก <laughs> มันเลยแซ่บ มันเลยมัก แต่ว่าราคาก็สูง หากินบ่เป็นก็ซื้อเอาล่ะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหาบ่เป็นดอก จักสิเอาเวลาใดไปหา แซ่บ อืม อิ่มพอดีครับ ซดน้ำดูโพดรึใดบุ ซดดูโพด เทิงซุมื้อนี้อิ่ม อิ่มเร็วเร็ว อืม สิจ่อยแล้ว สิจ่อยแล้ว อืม อืม แซ่บครับ เข้ากันดีปานหยัง ขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับหากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ได้ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันนะก็แล้วกันนะครับในการทำคลิปพี่น้องสนใจปลาร้าหรือว่าขนมจีนนะครับก็สามารถสั่งได้เด้อครับเด้อ อ่ะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ